ตอนนี้เรากำลังหาเหยื่ออยู่นะฮะถามว่าชื่อนี้อ่านว่าอะไร
มิตสตูดิโอ
MITTA Studio
มิถา
เอาจริงไม่คิดว่ามันจะทายยากขนาดนี้ คุณเริ่มท้อใจเหมือนกัน โอเค เนื่องจากว่ามีคนพูดชื่อบริษัทเรานะครับ ตามในนี้เลยนะ MITTA Studio นะครับ ผิดกันหลายคนเหลือเกิน บางคนก็บอกว่ามิตตะ บางคนก็มิตตานะครับ บางคนมิเตเอาไปใช่ละนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เราไปสอบถามกันดูดีกว่าว่า จะมีใครบ้างที่ทายชื่อออฟฟิศและอ่านชื่อออฟฟิศเราถูกกันบ้าง ไป ตอนนี้เรากำลังหาเหยื่ออยู่นะฮะ ไม่ใช่สิ คนร่วมเล่นเกมกับเรา ตอนนี้เรากำลังเล็งเป้าผู้ชายคนนี้อยู่ เขาถือของแล้วเขาวางแล้วนะครับ เราไปถามกัน สวัสดีครับรบกวนนิดนึงครับ สะดวกเล่นเกมด้วยกันสักนิดนึงไหมครับ มีของรางวัลเล็กๆน้อยๆให้
ได้ครับ
นะครับ ตอนนี้ด้วยความที่ชื่อบริษัทผมเนี่ย คนอ่านผิดกันเยอะมากนะครับ ถ้าอ่านถูกภายในครั้งเดียว จะมีของที่ระลึกให้นะครับ
อันไหนครับ
ถามว่าชื่อนี้อ่านว่าอะไรเดี๋ยวก่อนนะครับหนึ่งสองสาม
มิตสตูดิโอ
ตอบว่า
มิตสตูดิโอ
มิสตูดิโอผิดนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ อ่านว่าอะไร
MITTA Studio ครับ
ต้าเหรอ
ใช่ครับผมขอบคุณครับ เอาละครับ เห็นไหมครับ มีคนอ่านผิดจริงๆด้วยเพราะฉะนั้นไปดูคนต่อไปกันไป เอาไหม
ครับ
ชื่อออฟฟิศคือตัวนี้ครับ น้องอ่านว่า
MITTA Studio
มิตแทสตูดิโอ
ครับ
เป็นคำตอบที่ ผิดนะครับ อ่านว่า MITTA Studio ครับผม ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับ สองเจ้าผิดสองเจ้า เราควรจะเปลี่ยนชื่อออฟฟิศตอนนี้เลย <laughs> ไปไปกันต่อ พร้อมนะครับ ชื่อพี่ผมคือชื่อนี้นะครับ อ่านว่า
มิตมิตตาสตูดิโอ
ขออีกทีขออีกที
MITTA Studio
ขออีกทีเสียงสูงๆ
MITTA Studio ครับ
MITTA Studio เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับเอ้ขอบคุณมากครับมีของที่ระลึกให้นะครับ เป็นพวงกุญแจจากทาง MITTA Studio นะครับ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ทายถูกแล้ว <laughs> ก็คนแรกต้องบิ้วหน่อยคนแรกมิตามิตาตึ๊ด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 เราก็อยากแจกแหละพูดง่ายๆ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือชื่อบริษัทผมนะครับ อ่านว่า
เอ่อ มิตรา
ขออีกทีขอเน้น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 สูงสูงชัดชัด
อืม มิถา
ๆเป็นคำตอบ
สุดท้ายครับ
มิถา
ครับ
สตูดิโอนะครับ คำตอบคือผิดนะครับ MITTA Studio ครับผมโอเคขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ มันยากใช่ไหมล่ะ <laughs> เอาจริงไม่คิดว่ามันจะทายยากขนาดนี้ คุณเริ่มท้อใจเหมือนกัน ขอแค่ครั้งเดียวนะครับทายชื่อบริษัทผมไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไร โอเคไหม
ครับผม
นะครับ ชื่อบริษัทมันคือชื่อนี้นะครับ
ครับ
อ่านว่าอะไรนะครับหนึ่งสองสามอ่านว่า
มิต้า
ขออีกทีชัดๆ
มิต้า
MITTA Studio
สตูดิโอ
เป็นคำตอบสุดท้ายนะครับ
ครับผม
เป็นคำตอบที่
ถูก
ถูกต้องนะครับเฮ้ หาถูกแล้ว นี่คือชื่อบริษัทผม
ครับ
อ่านะครับ
ฮะ
ค่อยๆอ่านนะครับตามนะครับหนึ่งสองสามอ่านว่า
MITTA Studio
คำตอบคือมิตตะใช่ไหมครับ
MITTA Studio
MITTA เป็นคำตอบที่ ผิดนะครับ อ่านว่า MITTA Studio ครับผม
อ๋อ MITTA Studio โอเคครับ
ครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับครับเลยครับ อ่าโอเค ตอนนี้เราถามไปกี่คนแล้วนะ ประมาณเจ็ดคนได้ไหมเออรอนั้นถูกสองผิดห้า ผมว่าเราควรจะต้องเขียนเป็นชื่อไทยบ้างเป็นอักษรภาษาไทยมิตต้าอะไรอย่างนี้คำถามง่ายๆสั้นๆนะครับ ด้วยความที่บริษัทผมเปิดบริษัทมา แล้วคนไทยชื่อบริษัทผมผิดเยอะมากพูดชื่อบริษัทผิดเยอะมากเพราะฉะนั้นขอแค่ครั้งเดียวปรึกษากันดีๆนะครับ ว่าชื่อบริษัทผมอ่านว่าอะไรตักติ๊ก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 ตัก
แต่มีล้อนะ
ติ๊กตัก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 
มีล้อ
เอาละเริ่มวิเคราะห์ไปล้อแล้วครับ ไปล้อแล้วฮะ ไม่ไม่ไม่ให้ว่าเสียงออกสูงๆหน่อยเสียงสูงๆหน่อย อย่าลงต่ำเด็ดขาดใบแล้ว อ่า อ่า
ต้า
อ่าอ่าอย่าไปคิดเยอะอย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะ
เฮ้ย หรือว่าก็ถูกมีล้อ
อย่าคิดเยอะ
มิต้า
โอเคหนึ่งสองสามตอบว่า
มิต้า
MITTA Studio
ถูก
โอเคเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับคิดเยอะเราอ่ะ โอเคนี่พวงกุญแจนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคนะครับหลังจากที่เราไปถามกันมาหลายคนนะครับหลายคนยังเรียกชื่อ
อ่า
MITTA Studio กันผิดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคราวนี้เรามาฟังกันอีกทีนะครับบริษัทผมชื่อว่า MITTA Studio นะครับฝากไว้ด้วยนะครับในอ้อมอกอ้อมใจนะครับทำ ทู ดี แอนิเมชันนะครับ โอเควันนี้ก็คงจะประมาณนี้ มา